จากโจทย์บอกว่าใครคือบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ ช้อยข้อแรกนะคะ อริสโตเติล อดัม สมิธ มาร์โคโปโล และจอห์น ล็อกค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าอริสโตเติลไม่ใช่บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์นะคะ แต่อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์โบราณ นอกจากจะเป็นนักปราชญ์แล้ว อริสโตเติลยังเป็นนักเขียนหนังสือ หนังสือฟิสิกส์ และหนังสือการเมืองการปกครองค่ะ และต่อไปคือมาร์โคโปโลนะคะ มาร์โคโปโลก็ไม่ใช่บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ค่ะ แต่เป็นพ่อค้าพาณิชย์ และเป็นนักเดินทางอีกด้วยค่ะ และบุคคลต่อไปคือจอห์นล็อกค่ะ จอห์นล็อกทุกคนอาจจะได้ยินมาบ้าง เขาคือนักประชาธิปไตยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าอดัมสมิธคือบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ระบบเศรษฐกิจแบบใดที่เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆค่ะ กอไก่ผสมและสังคมนิยม ขอไข่สังคมนิยม คอควายผสม และงองูทุนนิยมค่ะ และก่อนที่เราจะรู้คำตอบเรามาทำความรู้จักช้อยกันก่อนค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าผสมและสังคมนิยมเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะผสมเกิดจากการที่ว่ารัฐบาลและเอกชนเข้ามาอยู่รวมกันค่ะ และต่อไปคือสังคมนิยม สังคมนิยมคือการที่รัฐบาลเข้าไปช่วยในการดูแลค่ะ และแบบผสมคือทุนนิยมบวกสังคมนิยม ซึ่งทุนนิยมก็คือเอกชนและสังคมนิยมคือรัฐบาลค่ะ และแน่นอนค่ะว่าข้อนี้ตอบงองูทุนนิยม เพราะทุนนิยมคือเอกชนที่มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆค่ะ ข้อต่อไปโจทย์บอกว่าตัวเลือกใดต่อไปนี้มิได้เป็นสาเหตุของเงินเฟ้อ กอไก่สงคราม ขอไข่ราคาปัจจัยการผลิต คอควายเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว และงองูเศรษฐกิจหดตัวอย่างรวดเร็วค่ะ ข้อนี้คำตอบก็คือเศรษฐกิจหดตัวอย่างรวดเร็วค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมสงครามถึงเป็นคำตอบที่ผิด เพราะเวลาเกิดสงครามจะทำให้การผลิตลดน้อยลง แต่ความต้องการสูงขึ้น เพราะเนื่องจากวัตถุประสงค์บางอย่างเป็นสิ่งที่คนต้องการ แต่มันลดน้อยลงในช่วงสงคราม จึงทำให้การผลิตลดน้อยลงค่ะ ราคาปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อ เพราะต้นทุนการผลิตสูงขึ้น จึงทำให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นตามต้นทุนค่ะ เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว สาเหตุมาจากความต้องการสินค้าของประชาชนเพิ่มมากขึ้น แต่การผลิตไม่เพียงพอและไม่ทันต่อความต้องการของประชาชนในสังคมค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ เศรษฐกิจหดตัวอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะการที่เศรษฐกิจหดตัวอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดจากการใช้จ่ายที่ลดน้อยลง และราคาสินค้าอาจจะลดลง เพราะเกิดจากภาวะเงินฝืดก็ได้ค่ะ